สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาตามกันต่อนะครับกับ 3 สูตรเทียบชนหลัก10ล่างนะครับ ของงวดที่แล้ว 3 สูตรนี้ลงเทียบชนไว้ชนกันที่เลข7นะครับที่มีครบ 3 สูตรนะครับ ผลปรากฏว่ารางวัลที่ออกนะครับ77นะครับ หลัก10นะครับในสูตรที่มีเลข7นะครับมีครบ3สูตรนะครับเลข7ตัวชนเข้ามา เดี๋ยววันนี้มาตามต่อนะครับกับ3สูตรนี้ว่าจะได้ตัวไหนจะไปต่อหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ3สูตรนี้ สถิติเทียบชนจากงวดที่ออก91นะครับเข้ามาก็1 2 3 4 5 6 7นะครับ กับงวดที่ผ่านมานะครับกับผลรางวัลที่ออก77นะครับหลัก10นะครับเลข7ตัวเดียวเพียวๆเข้ามานะครับ เรามาดูสูตรนะครับของงวดนี้ สูตรนี้สถิติเข้ามาจากงวดที่ออก87นะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามาเป็นตัวเลข5ตัวนะครับยังไม่ผิดนะครับสูตรนี้เข้ามาก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10งวดติดกับงวดที่ผ่านมานะครับ กับผลรางวัลที่ออก77นะครับ เลข7เข้ามา ที่เห็นผลงานจริงๆก็3งวดล่าสุดนะครับที่ลงนะครับ1กันยานะครับ ติดเข้ามาแล้วก็16กันยาแล้วก็1ตุลาที่ผ่านมา ของงวดนี้นะครับตำแหน่งของสูตร ก็จะเป็นหลักหมื่น มาบวกด้วยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่1นะครับแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1 2ครั้ง ของงวดนี้นะครับ7บวก4เป็น11 11บวก3เป็น14 14บวก3เป็น17ได้เลข7 เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ7 0 3 6 9 16ตุลาคม68นะครับจะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ สูตรที่1นะครับ เรามาดูสูตรที่2สูตรนี้สถิติเข้ามาจากงวดที่ออก20นะครับงวดแรกเริ่มเข้ามา เป็นตัวเลข5ตัวเหมือนกันสถิติเข้ามาก็2 4 6 8 9 9งวด งวดแรกที่ลง16กันยาที่ผ่านมาแล้วก็1ตุลาคมนะครับที่ผ่านมา กับรางวัลที่ออก77นะครับหลัก10เลข7ของงวดนี้นะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรก แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยล่างแล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่2หลักแสนก็คือเลข8หน่วยล่างเลข7หลักสิบเลขหน้าครั้งที่2นะครับเลข3 8บวก7เป็น15 15บวก3เป็น18 18บวก3อีกเป็น21นะครับได้เลข1ตัวแรกลบ3นะครับ เหลือ8 8บวก6เป็น14 14บวก3เป็น17 17บวก3เป็น20 1 8 4 7 0 16ตุลาคม68จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ ในตำแหน่งของ หลัก10ล่างนะครับ เรามาดูสูตรที่3นะครับ สูตรที่3เข้ามาที่หลังนะครับเทียบ ชนจากสูตรที่3นะครับ เป็นตัวเลข4ตัวเข้ามางวดแรกจากงวดที่ออก91นะครับเทียบชนกันจากสูตรนี้นะครับสถิติที่เทียบชนกันก็2 4 6 7นะครับ7งวดติด กับรางวัลที่ออกของงวดที่ผ่านมา77นะครับ เลข7เข้ามา เรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักหน่วยล่างนะครับตัวแรกมาบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1แล้วก็มาบวกด้วยหลัก10หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ หน่วยล่างก็คือเลข7หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1นะครับเลข3หลัก10ของเลขท้ายครั้งที่1เลข8แล้วก็หลักหน่วยเลข0บวกกันแล้วได้18ลบ1นะครับตัวแรกเหลือ7 7บวก2เป็น9 9บวก1เป็น14ตัวนะครับ16ตุลาคม68จะมีมาหรือไม่นะครับจะไปต่อหรือเปล่านะครับ8790ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ระหว่าง3สูตร สูตรที่1 70369สูตรที่2 18470แล้วก็สูตรที่3นะครับ8790ตัวที่ชนกันครบ3สูตรนะครับงวดนี้ก็จะมีเลข0นะครับ มีเลข0เลข1นี่มี1สูตรเลข2ไม่มีเลข3มี1เลข4มี1เลข5ไม่มีเลข6มี1เลข7 1 2 3ชนกันอยู่2ตัวนะครับ0กับ7 16 ตุลาคม 68 นะครับ หลักสิบล่างนะครับ จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ อันนี้ของ 1 ตุลานะครับเข้ามา 16 ตุลา0กับ7นะครับ3สูตรเก่าที่เข้าตัวชนมานะครับ งวดนี้จะเป็นยังไงจะไปต่อหรือไม่นะครับชนกัน2ตัว ผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจก็นำไปใช้แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ